านนะคะ ได้เงินนะคะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เด็กๆอ่านหัวข้อวันนี้ค่ะกิจกรรมคุณครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย อ่านให้มันพร้อมเพรียงกันเอาใหม่ นะคุณครูจะมีคำให้เด็กนะคะเด็กๆจดคำลงไปเลย ตอนนี้จดคำลงไว้ก่อนค่ะแล้วค่อยเอาไปเติมในประโยคให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ มีข้อที่หนึ่งก็คือผักและผลไม้นมสดไข่เนื้อสดโทษค่ะเนื้อไก่สดนะจดบันทึกลงไปก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะได้นำคำเหล่านี้ไปเติมให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะส่วนโรงเรียนปลายทางนะคะรบกวนให้คุณครูนั้นเขียนขึ้นกระดานให้เด็กๆสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเผื่อบางทีจดไม่ทันนะคะ จดหัวข้อไว้ก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเด็กเรียนจะได้นำคำเหล่านี้ไปเติมให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์โอเว่น ยังไม่จดนะอย่ามัวแต่เล่นนะครับ นะจดบันทึกไว้ด้วยนะเพราะว่าต้องนำคำเหล่านี้ไปเติมให้มันเป็นประโยคที่ สมบูรณ์นะคะ อ้าวข้อต่อไปค่ะข้อที่5ถ้าไปอย่าง ถ้าคุยมากก็จะไปเลย รอก่อน เดี๋ยวทีหลังนิติพัฒน์ครูว่านักเรียนไปนั่งหลังห้องดีกว่าเพราะพูดมากนะเดี๋ยวจะบอกครูจิมมี่ว่าจะขอให้นิติพัฒน์ไปนั่งหลังห้องเพราะว่าถ้าคุณครูสอนทีไรนิติพัฒน์จะกวนคุณครูทุกครั้งเลย กวนประสาทไงลูกเข้าใจไม่ชัดไหม ทำให้ครูนั้นเสียสมาธิในการสอน อ้าวข้อที่5ได้หรือยังเอ่ย เอาให้เวลานิดนึงนะคะจดนิดนึง อ้าวจดหัวข้อลงไปนะคะ ถ้ามีเสียงคุยแสดงว่าไปข้อที่5ได้หรือยังเอ่ย ข้อที่5มาแล้วนะคะ อ้าวบันทึกเสร็จหรือยังคะ8 ข้อ ก็ยังไม่เสร็จบ้าง ใครยังไม่เสร็จบ้างเดี๋ยวครูขอแก้สไลด์นิดนึงนะเดี๋ยว ขอตัดไปที่นักเรียนแป๊บนึงนะคะ ถ้าเสร็จแล้วไปดูข้อที่1กันดีกว่าค่ะ ข้อที่1นะคะนักเรียนเขียนไปเลยทั้งประโยคแล้วก็ ให้นักเรียนนั้น เติมข้อความที่ขาดหายไปให้มันเป็นประโยคนำอะไรเอ่ย ออกตากแดดสัปดาห์ละ1 ครั้งเอาอะไรเอ่ย นะ นำข้อความ8ข้อตะกี้ที่เราจดไปนั่นแหละค่ะมาเติมให้มันเป็นประโยคให้สมบูรณ์นะคะ นะข้อไหนเอ่ย เขียนลงไปเต็มๆนะคะนักเรียนไม่ต้องเขียนเป็นข้อมาครูอย่างเช่นแนะนำ ข้อที่อย่างเช่นนักเรียนบอกว่านำกะปินะคะออกตากแดดสัปดาห์ละ1 ครั้งหรือว่านำอะไรดีเอ่ยนำ นมสดตากแดดดีไหม อ้าวหัวเราะเลย
มาสิมาสิเพื่อนเกลออีกเธอและตัวฉัน จะคู่กันรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงหรือไทยมาสิมาสิเพื่อนเกล อีกเธอและก็ฉัน
นักเรียนจดทั้งประโยคลงไปนะคะจดทั้งประโยคลงไปเนี่ยพี่ยังไม่จดเลยนะครับข้างหน้าเนี่ย ยังไม่เขียนเลยนะข้างหน้าข้อที่หนึ่งมาแล้ว เขียนทั้งประโยคลงไปครับลูก นักเรียนเขียนทั้งประโยคลงไปนะคะอย่าเขียนแค่เติมคำนะคะลูกเขียนทั้งประโยคลงไปนะวันนี้เวลามีค่ะเวลามี
จับคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงฤทัยลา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  มาสิมาสิเป็นเกลอ อีกเธอและก็ฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงฤทัยมาสิมาสิเป็นเกลออีกเธอและก็ฉัน จะคู่เต้นรำด้วยกันสุขสันต์ร่าเริงฤทัยลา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 
อ้าวเสร็จไหมเอ่ยข้อที่หนึ่ง ไปข้อที่สองต่อเลยค่ะ อ้าวข้อที่สองมาแล้วนะคะ
ฟ้าสี คราม ดูสวยงามวิไล เมฆลอยไป ลอยไปดังปุยสำลี เห็นเดือนงามแสงดาวพรางพราวมากมี ยามราตรีเพลินชมฟ้าสีคราม ฟ้าสีคราม ดูสวยงามวิไล เมฆลอยไป ลอยไปดังปลุยสำลี เห็นเดือนงามแสงดาวพรางพราวมากมี ยามราตรีเพลินชมฟ้าสีคราม
ครูไปข้อ3แล้วนะคะ เร็วนิดนึงค่ะไปข้อ3แล้วค่ะเวลาเหลือน้อยนะคะเดี๋ยวเด็กๆต้องจดสิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้าด้วยนะสิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้า ข้อที่3ค่ะ
สี คราม ดูสวยงามวิไล เมฆลอยไป ลอยไปดังปลุยสำลี เห็นเดือนงามแสงดาวพรางพราวมากมี ยามราตรีเพลินชมฟ้าสีคราม ฟ้าสีคราม ดูสวยงามวิไล เมฆลอยไป ลอยไปดังปลุยสำลี เห็นเดือนงามแสงดาวพรางพราวมากมี ยามราตรีเพลินชมฟ้าสีคราม เสียงกระบวนกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เสียงกระดิ่งดิ้งดองดิ้งดอง ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิ้งดองดิ้งดอง
อ้าวข้อที่4ค่ะข้อที่4มาแล้ว อ้าวข้อที่4มาแล้วนะคะเอาจดบันทึกลงไปเลยค่ะข้อที่4
ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิ้งดองดิ้งดอง เสียงกระบวนกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเสียงกระดิ่งดิ้งดองดิ้งดอง ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิ้งดองดิ้งดอง ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิ้งดองดิ้งดอง เสียงกระบวนกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง เสียงกระดิ่งดิ้งดองดิ้งดอง ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิ้งดองดิ้งดอง ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งก กริ้งกริ้งดิงดองดิงดอง เสียงกระพวนกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งเสียงกระดิ่งดิงดองดิงดองทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิงดองดิงดอง
ไปข้อที่5เลยค่ะ อย่ามัวแต่ชักช้า อ้าวข้อที่5ค่ะจดเลย
ทำจังหวะไปตามทำนองกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดิงดองดิงดอง
มี 5ข้อ มี5ข้อด้วยกันนะคะวันนี้แบบฝึกหัดมี5ข้อด้วยกันจดบันทึกไวๆนะจดบันทึกไวๆนะส่วนที่เราจะเติมนั้นเดี๋ยวค่อยดูทีหลังก็ได้นะคะส่วนที่เราจะเติมนั้นค่อยทีหลังก็ได้แต่จด คำสั่งไปก่อนนะคะว่าคุณครูสั่ง โจทย์มันว่าอย่างไรนะคะอย่างข้อที่5ใส่กล่องปิดให้สนิทแล้วเก็บไว้ ในที่เย็นอะไรเอ่ยใส่ไว้ในกล่องน่าจะเป็นข้อไหนเอ่ยนะจดนะโจทย์มันสั้นๆไม่ยาวมากค่ะเด็กๆนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยว นะถ้าครูจะดูจากข้างหน้าเป็นหลักถ้าข้างหน้าเสร็จแล้วแสดงว่าข้างหลังก็ต้องเสร็จนะแล้วก็ เสร็จ5ข้อแล้วก็ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนว่าสิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้านะเดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติประกอบอาหารกันเด็กๆอยากประกอบอาหารหรือเปล่าเอ่ย อ้าวเราจะมาทำแซนด์วิชกันนั่นเอง นะหน้าตาเป็นอย่างไรเอ่ยแซนด์วิชนะอ้าวจดบันทึกให้เสร็จนะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ค่ะลูกนะ เด็กๆอยากรับประทานไส้อะไรก็ให้เตรียมมาอย่างเช่น บางคนบอกอยากกินไส้กรอกบางคนบอกว่าอยากกินทูน่าหรือว่าจะเป็นแยมสับปะรดได้หมดเลย อ้าวดูค่ะจดบันทึกหัวข้อลงไปค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะอย่างเช่นของครูครูจะทำแซนด์วิชทูน่านะคะครูก็จะ เตรียมทูน่ามา1กระป๋องนะคะมายองเนส กับ อะไรเอ่ยกับมายองเนสเดี๋ยวครูจะเตรียมให้แล้วกันนะคะเด็กๆเอาแค่ ไส้ข้างในมาก็พอไหมคะจะเป็นแฮม นะคะมายองเนสเดี๋ยวครูเตรียมให้แล้วกันนะคะทั้ง3ห้องเลยนะคะ โจทย์บันทึกลงไปค่ะอย่ามัวแต่ดูเอาเวลาเหลือ2นาทีสุดท้ายรีบนิดนึงค่ะลูก สิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์หน้านะคะหรือว่าแต่ละพื้นที่นะคะต่างจังหวัดนะคะเด็กๆก็เรียกว่าอยากจะเอาไส้อะไรมาก็ได้หมดเลยนะคะลูกหรือว่าเด็กๆบอกว่า บ้านอย่างของเราเราอาจจะเป็นพื้นเมืองหน่อยนะคะพื้นเมือง บางคนบอกว่าไส้หมูหยองไส้อะไรอีกได้อีก เอ้า นะมายองเนสเดี๋ยวครูเตรียมมาให้นะคะเด็กๆอะ ขนมปังด้วยค่ะลูก อ้าวคุณครูลืมพิมพ์คำว่าขนมปังเด็กๆข้อที่2จากมายองเนสเปลี่ยนเป็นขนมปังนะ แกเพราะว่าเดี๋ยวมายองเนสเดี๋ยวครูเตรียมให้เองแต่ขนมปังอ้าวขนมปังคนละ4แผ่นแล้วกันหรือว่าตามที่เราอยากกินนะคะขนมปังคนละ4แผ่น อ้าวขนมปังคนละ4แผ่นนะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อย่างน้อยคนละ2แผ่นนะคะ อ้าวเหลือนาทีสุดท้าย สิ่งที่ต้องเตรียมเดี๋ยวถ้ายังไม่ทันเดี๋ยวคุณครูจดให้ในกระดานแต่ละห้องนะคะ หอมใหญ่นี่นักเรียนซอยมาจากบ้านเลยนะกับแครอทนะให้หั่นเป็นลูกเต๋าลงมาเลยนะคะลูก จะเป็นไส้กรอกหรือแฮมก็ได้นะคะนี่ก็คือ เราจะได้มาฝึกปฏิบัติแล้วก็มาอร่อยกันอาทิตย์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็สนุกสนานพอแล้วนะคะเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าจะได้มาประกอบอาหารแซนด์วิชทูน่ากันค่ะสวัสดีค่ะ